เอานี่ยังไม่จ่ายตังค์เลยหลง ไปตามมันมา
ไอ้นี่คิดจะกินแล้วหนีเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่มีเงินจริงๆ ผมขอโทษ
ไม่มีเงินแล้วจะสั่งกินทำไมวะ
ธุรกิจผมล้มละลาย ผมไม่รู้จะทำไงต่อ อย่าทำอะไรผมเลยนะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
อย่างเดียวเหรอ จ้ะรอสักครู่นะ เอานี่ยังไม่จ่ายตังค์เลยหลง ไปตามมันมา
ไอ้นี่คิดจะกินแล้วหนีเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่มีเงินจริงๆ ผมขอโทษ
ไม่มีเงินแล้วจะสั่งกินทำไมวะ
ผมหิว ผมออกจากบ้านทั้งวันแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ก็มีบ้านนี่ ทำไมไม่มีเงินติดตัวมาด้วยล่ะ
ธุรกิจผมล้มละลาย ผมไม่รู้จะทำไงต่อ อย่าทำอะไรผมเลยนะ
แล้วล้างถ้วยเป็นไหมล่ะ
พอได้ครับ
วันนี้ร้านฉันขาดคนพอดี สนใจล้างถ้วยไหม
พี่ไอ้นี่มันโกงแล้วนะ
หลงไม่ต้องพูดมาก พาไปเก็บถ้วย แล้วยกไปหลังร้านเลยไป
ตามมาตามมา
ค่าแรงวันนี้
ผมกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรรับไปเถอะ อันนั้นถือว่าฉันเลี้ยง แล้วต่อไปอ่ะก็อย่าทำอย่างนี้อีก คนเราไม่ได้โชคดีอย่างนี้เสมอไปนะ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาอาจจะเอาพี่อะส่งตำรวจแล้วก็ได้
ครับ
กินเยอะๆนะลูก
นี่แม่ไม่กินเหรอคะ
กระเพาะแม่ไม่ค่อยดี กินนิดเดียวก็อิ่มแล้ว หนูกินเยอะๆนะลูก
หนูครับ หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อฮานาค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมเห็นคุณรักลูกมากเลย หนู นี่น้าให้นะ น้าก็ไม่ได้มีมาก แต่เงินเนี่ยอยู่กับหนูอ่ะน่าจะมีประโยชน์มากกว่าอยู่กับน้านะ รับไว้เถอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ครับ พี่เก็บขยะแบบนี้พี่ได้เงินเหรอครับ
ก็พอได้อยู่นะ วันละ20-30 บาทจ้ะ
พี่พอกินเหรอครับ
ก็พอกินนะ พี่กินแค่มื้อเดียวก็อิ่มแล้ว
กับข้าวถุงหนึ่งก็30 บาทแล้วนะพี่
พี่ปลูกผักกินเองน่ะ
จริงๆ แล้วชีวิตคนเราล้มแล้วไม่ได้แปลว่าชีวิตจะเดินต่อไม่ได้ มีอีกตั้งหลายคนบนโลกนี้ ที่สู้ทั้งล้ม แล้วก้าวผ่านมาได้ตั้งเยอะ จงคิดและกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ขอโทษนะครับ ยังขาดคนล้างจานอยู่ไหมครับ
ค่ะจ้าเข้ามาก่อน